สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะคะ พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งแล้วก็ ลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลกแล้วก็ประวัติศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวทางโบราณคดีที่น่าสนใจมากๆเลย ในภาคกลางของประเทศไทยกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยก็มีทั้งงานวิจัย รายงานข่าว แล้วก็บันทึกจากการเสวนาผู้เชี่ยวชาญด้วย เราจะมาลองสกัดเอาเกร็ดความรู้ที่สำคัญสำคัญแล้วก็น่าทึ่งที่สุดว่า เอ๊ะ นักโบราณคดีเขาค้นพบ แล้วก็ทำความเข้าใจอดีตในแถบนี้กันยังไงบ้างค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ข้อมูลหลากหลายดีนะครับทำให้เราพอจะเห็นภาพกว้างๆของการทำงานโบราณคดีได้เลย ตั้งแต่แบบการเจอโดยบังเอิญ เจอแบบไม่คาดฝัน ไปจนถึงการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยด้วยครับ
ใช่ค่ะ เปิดมาเรื่องแรกนี่ก็น่าตื่นเต้นเลยนะคะ กับการค้นพบแหล่งโบราณคดีที่ Sī Būa Thong จังหวัดอ่างทอง อันนี้คือเมื่อปี 2563 นี่เองสดๆร้อนๆเลย คือเกิดจากชาวบ้านเขาไปปรับที่นาแล้วก็อ้าวเจอเข้าพอดี
ครับ เป็นอย่างนั้นบ่อยครับ การค้นพบโดยบังเอิญเนี่ย
ค่ะ แล้วที่เจอเนี่ยก็มีทั้งโครงกระดูกมนุษย์โบราณ มีภาชนะดินเผา โดยเฉพาะที่เด่นๆเลยคือหม้อสามขา ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ
อ๋อครับ หม้อสามขานี้เป็นลักษณะเด่นเลยนะ ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายในแถบนี้
แล้วก็ยังมีขวานหินขัด แล้วก็เครื่องประดับสำริดด้วยค่ะ
ครับ การค้นพบนี้ ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะหลักฐานมันชี้ว่าตรงนี้มีชุมชนอยู่มาต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ยุคหินใหม่ตอนปลาย ก็คือประมาณ 3,600 ถึง 3,200 ปีก่อนนู้น ลากยาวมาจนถึงยุคสำริดเลย ประมาณ 2,800 ปีก่อน
โห ยาวนานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วการที่เราเจอทั้งเครื่องมือหินขัด กับพวกกำไลสำริดในพื้นที่เดียวกันเนี่ย มันแบบว่าแสดงให้เห็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆครับ ตอนนี้วัตถุบางส่วนเขาก็เอาไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์วัดแก้วกระจ่างแล้ว แล้วก็มีแผนจะพัฒนาตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ด้วย ก็น่าติดตามครับ
เทคโนโลยี แล้วอย่างพวกเครื่องปั้นดินเผาที่เจอกันเยอะๆเนี่ยค่ะ มันพอจะใช้บอกอายุหรือว่าลำดับเหตุการณ์ที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ คือการกำหนดอายุเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาโบราณคดีเลยนะครับ มันช่วยให้เราเข้าใจพัฒนาการของสังคมในอดีต อย่างที่ Sī Būa Thong พอเรารู้ว่าหลักฐานชิ้นไหนมาจากยุคไหน มันก็ช่วยเติมภาพประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นให้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
มีวิธีหนึ่งที่นักโบราณคดีใช้กันบ่อยๆ ก็คือศึกษาลำดับอายุจากลักษณะ รูปแบบของภาชนะดินเผาที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ
อ๋อ เหมือนแฟชั่นเสื้อผ้าเลยนะคะ ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย
ใช่เลยครับ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย วิธีนี้เรียกว่า seriation หรือการลำดับรูปแบบ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มักจะใช้เทคนิคทางสถิติ อย่างเช่น correspondence analysis เข้ามาช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักโบราณคดีเห็นกลุ่มก้อนความสัมพันธ์ของรูปแบบภาชนะที่มักจะพบร่วมกันในแต่ละยุคสมัยทำให้การลำดับเวลามันมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ พอเราเข้าใจหลักการสำคัญเรื่องการลำดับเวลาจากเครื่องปั้นดินเผาแล้ว ที่ช่วยให้เห็นภาพยุคก่อนประวัติศาสตร์ชัดขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองขยับมาดูยุคประวัติศาสตร์ที่คุ้นเคยกันมากขึ้น อย่างสมัยอยุธยาบ้างดีกว่าค่ะ มีข้อมูลล่าสุดจากการบูรณะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย อย่างที่วัดชัยวัฒนาราม
ครับ วัดชัยนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ การบูรณะครั้งใหญ่หลังน้ำท่วมใหญ่ปี 54 ตอนนั้นทำร่วมกับกองทุนโบราณสถานโลกหรือว่า WMF ด้วยใช่ไหมคะ ก็เจอข้อมูลใหม่ๆเพียบเลย
ถูกต้องครับ มีการค้นพบอย่างแรกก็คือ แนวฐานรากเดิมของวัดที่เรียกว่า N เป็นโครงสร้างอิฐที่เขาก่อประสานกันไว้เหมือนเป็นแกนหลักซ่อนอยู่ใต้ดินนะครับ ช่วยเสริมความแข็งแรงให้โครงสร้างส่วนบนที่เราเห็นกันอยู่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังเจอว่ามีการปูพื้นอิฐซ้อนทับกันถึง2ครั้ง แสดงว่ามีการซ่อมแซมหรือปรับปรุงพื้นที่ในอดีต นอกจากนั้นก็ยังพบรายละเอียดของจิตรกรรมฝาผนังภายในเมรุทิศหรืออาคารทรงยอดที่ตั้งอยู่ตามทิศต่างๆ รอบพระปรางประธานด้วย
โห มีจิตรกรรมด้วย
ครับ แต่ก็น่าเสียดายที่เรื่องความชื้นเนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่ในการอนุรักษ์ภาพพวกนี้อยู่ครับ มันเลือนลางไปเยอะ
อืน่าเสียใจจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าที่ว้าวมาก ๆ เลยก็คือการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกว่ามีการสแกน 3 มิติ สร้างเป็นภาพจำลองดิจิทัลขึ้นมาทำให้เราพอจะเห็นภาพในอดีตที่มันเคยสมบูรณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องไปแตะต้องของเดิมเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นประโยชน์มาก
มันเหมือนเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เลยนะคะ ในการศึกษาจิตรกรรมที่มันอาจจะเลือนลางไปแล้ว อย่างที่ทีมคิดอย่างเขาทดลองทำที่วัดใหม่ประชุมพล หรือว่าที่ถ้ำสิงขอนที่เคยมีภาพจิตรกรรมเรื่องเวสสันดรชาดก ที่สำคัญคือมันแสดงภาพเรือนพักอาศัยสมัยอยุธยาที่น่าสนใจมากๆด้วย
ครับ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ในการบันทึกแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่มันเปราะบางมาก
ค่ะพอเห็นภาพจำลองแล้วมันทำให้เราจินตนาการตามได้ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นการต่อยอดจากอดีตได้น่าสนใจมากๆเหมือนกัน คือการค้นพบผ้าห่อคัมภีร์ลายอย่างโบราณ ที่วัดย่านอ่างทองอำเภอผักไห่
ๆ อ๋อ เรื่องผ้าลายอย่างนี้ก็น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ พอนำมาศึกษาฟื้นฟูลวดลาย แล้วก็ต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ชื่อจุฬาพัฒน์สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้อีกทางหนึ่งด้วย อันนี้เหมือนเราเจอสูตรอาหารโบราณของคุณย่า แล้วเอามาปรับปรุงทำขายให้คนยุคนี้ได้ชิมเลยนะคะ เป็นการต่อยอดอดีตให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาจริง
ครับ จากตัวอย่างทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นว่าข้อมูลชุดนี้มันไม่ได้แค่ยืนยันความสำคัญของอยุธยาเท่านั้นนะครับ แต่มันยังตอกย้ำให้เห็นว่า แผ่นดินภาคกลางของไทยเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่มันซ้อนทับกันอยู่ยาวนานมากๆ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว การค้นพบอย่างที่สีบัวทองก็เข้ามาช่วยเติมช่องว่างสำคัญในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
ส่วนเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างการสแกนสามมิติ หรือการวิเคราะห์ทางสถิติเนี่ย ก็กำลังเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับแหล่งโบราณคดีที่อาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วอย่างวัดชัยวัฒนาราม มันแสดงให้เห็นว่าอดีตที่เราเข้าใจเนี่ย มันยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เมื่อเรามีข้อมูลใหม่ๆ หรือว่ามีเครื่องมือใหม่ๆ เข้ามาช่วยครับ มันคือการประติดประต่อเรื่องราวที่ไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ ครับ
โห น่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ ฟังแล้วก็ทำให้เห็นว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยที่ยังซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกเปิดเผยออกมานะคะ
ใช่เลยครับ แล้วลองคิดตามดูสิครับว่าในอนาคตเนี่ย การค้นพบใหม่ๆ มันอาจจะไม่ได้มาจากการขุดค้นบนดินอย่างเดียวก็ได้ อาจจะมาจากการสำรวจใต้น้ำในแม่น้ำลำคลองสายต่างๆ ของอยุธยา ซึ่งก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น่าสนใจมาก หรือแม้แต่การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตอนนี้ ไปวิเคราะห์โบราณวัตถุที่เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วเนี่ยแหละ แต่ในมุมมองที่ไม่เคยทำได้มาก่อน สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่มันทั้งซับซ้อน แล้วก็เชื่อมโยงกันของดินแดนแถบนี้ไปได้อีกมากน้อยแค่ไหน น่าคิดนะครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยก็หมดลงแล้วนะคะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแค่นี้แน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ